คืบหน้าล่าสุดชาวนา ได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่วันไหน เงินช่วยเหลือเกษตรกรปี หกเจ็ดทับหกแปด ไม่อยากพลาดดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เงินช่วยเหลือเกษตรกรปี หกเจ็ดทับหกแปด ล่าสุดเกษตรกรได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน วันไหน ฟังรายละเอียดด่วน หลังโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมาพูดชัดเจนแล้ว ความคืบหน้าการแจกเงินช่วยเหลือเกษตรกร ปี หกเจ็ดทับหกแปด ล่าสุด เนื่องจากเกษตรกรผู้ปลูกข้าวรอคอยความหวังมากกว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง สำหรับเงินช่วยเหลือเกษตรกรปี หกเจ็ดทับหกแปด ล่าสุด เพื่อพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ เงินช่วยเหลือเกษตรกรปี หกเจ็ดทับหกแปด ล่าสุดได้รับเงินวันไหน สำหรับเงินช่วยเหลือเกษตรกรปี หกเจ็ดทับหกแปด ล่าสุดนายเอกภาพพลซื่อโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฝ่ายการเมือง ชี้แจงถึงโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกินครัวเรือนละ สองหมื่น บาท ซึ่งขณะนี้มีชาวนาสอบถามและเร่งรัดให้รัฐบาล อนุมัติโครงการดังกล่าวว่า โครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทในขณะนี้ยังไม่สามารถดำเนินการได้ เหตุผลที่คณะรัฐมนตรียังไม่อนุมัติเงินช่วยเหลือเกษตรกรปี หกเจ็ดทับหกแปด ล่าสุดนายเอกภาพให้เหตุผลว่า เนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดเป็นหลักการว่า ในการจัดทำมาตรการโครงการเพื่อสนับสนุนหรือให้ความช่วยเหลือเกษตรกรและภาคเกษตร ต่อจากนี้ไปให้ทุกหน่วยงานหลีกเลี่ยงการดำเนินการในลักษณะการให้เงินอุดหนุน ช่วยเหลือชดเชยหรือประกันราคาสินค้าเกษตรโดยตรงแก่เกษตรกร และให้พิจารณาดำเนินมาตรการโครงการ เพื่อสนับสนุนหรือให้ความช่วยเหลือเกษตรกรและภาคเกษตร ต่อจากนี้ไปให้ทุกหน่วยงานหลีกเลี่ยงการดำเนินการในลักษณะการให้เงินอุดหนุน ช่วยเหลือชดเชยหรือประกันราคาสินค้าเกษตรโดยตรงแก่เกษตรกร และให้พิจารณาดำเนินมาตรการโครงการในลักษณะที่เป็นการสนับสนุน การเพิ่มระดับผลิตภาพของภาคการเกษตร การพัฒนาภาคเกษตรตลอดห่วงโซ่อุปทาน หรือเป็นการยกระดับกระบวนการผลิตและสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่สินค้าเกษตร ซึ่งจะช่วยให้เกษตรกร สามารถสร้างรายได้ของตนเองได้อย่างเพียงพอได้ในระยะยาว และดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและมีความยั่งยืนต่อไป อย่างไรก็ตามรัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่นิ่งนอนใจ ได้ตระหนักและรับทราบถึงความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนา เนื่องจากเป็นช่วงที่ข้าวออกสู่ตลาดมาก ในช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาคม